ข้ามพลาดโอกาสมาถึงแล้วสำหรับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมต่างๆงานแสดงสินค้า A-Plus ปี2024ที่จะเริ่มจัดในเดือนกันยายนนี้โดยใช้เชื่อทีม integrating plastic value chain for eco future งานแสดงสินค้าด้านอุตสาหกรรมพลาสติกเวทีแสดงนวัตกรรมและเทคโนโลยีขั้นสูงของอุตสาหกรรมพลาสติกรวมทั้งนำเสนออุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่องอาทิวัสดุสรเตําแต่งเครื่องจักรอุปกรณ์เครื่องมือช่วยการผลิตตลอดจนการจัดก,การด้านสิ่งแวดลอ้อมที่จะจัดขึ้นวันที่1 9บเก้ถึงยีกันยาย,ายน2024น 103, บณฮอรหนึ่งศูนย์สามใบเคบางนาจัดโดยความร่วมมือจากกลุ่มอุตสาหกรรมพลาสติกสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและสมาคมอ,อุตสาหกรรมพลาสติกไทยซึ่งเป็นฐานผู้ซื้อขนาดใหญ่ในอุตสาหกรรมพลา จึงเป็นงานที่มีความเป็นเอกลักษณ์เพียงหนึ่งเดียวที่เจาะกลุ่มอุตสาหกรรมพลาสติกโดยเฉพาะและมีสักยภาพสูงในแง่ของความชัดเจนของกลุ่มผู้ซื้อที่กำลังมองหาคำตอบสำหรับการผลิตขั้นสูงที่ให้ผลลัพธ์ดีกว่าในปัจจุบัน